นครเทียนจินภาคเหนือของจีนในฐานะเมืองเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอดองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือ SCO ที่จะจัดขึ้นในฤดูใบไม้ร่วงของปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ได้ผลักดันความร่วมมือด้านอาชีวศึกษากับประเทศสมาชิก SCO อย่างแข็งขัน นครเทียนจินเป็นเมืองท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือของจีน ได้ขยายบทบาทสำคัญยิ่งด้านการค้ากับประเทศสมาชิก โดย SCO เป็นองค์กรส่วนภูมิภาคข้ามยุโรปและเอเชีย ที่ก่อตั้งขึ้นบนพื้นฐานของความมุ่งมั่นแห่งเซี่ยงไฮ้ ได้แก่ เชื่อถือกัน อำนวยผลประโยชน์แก่กัน และแสวงหาการพัฒนาร่วม ช่วง สิบเอ็ด เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นครเทียนจินและประเทศสมาชิก SCO มียอดมูลค่าการนำเข้าและส่งออกระหว่างกัน แปดหมื่นเก้าร้อย ล้านหยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามแสนแปดหมื่นสองร้อยสามสิบ ล้านบาท ครองสัดส่วน สิบจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดมูลค่าการค้าทั้งหมด ขยายตัวมากขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับระยะเดียวกันของปี สองพันยี่สิบสาม โดยเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทต่างๆ เช่น เครื่องจักรกลไฟฟ้า เหล็กและเหล็กกล้า รถยนต์ แพลตฟอร์มวิศวกรรมทะเล และแบตเตอรี่พลังงานใหม่ เป็นต้น